นี่นะคะเราได้มะพร้าวมาลูกนึงแต่ว่าข้างในน้ำคือแม่เรากินแล้วนะคะเราจะมากินข้างในก็ว่าเราจะสับได้ไหมคะทุกคนเออสับยังไงก่อนอุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วนะคะเราจะมาการสับมะพร้าวกันว่าจะเป็นยังไงนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน มาดูกันโอ้โหฉันกลัวมากเลยฉันไม่เคยทำอ่ะโอ้จะได้กินไหมคะจะได้กินไหมทำยังไง อ้าวยังไงอะยังไงคะคุณผู้ชมอ้าวไม่ได้กินละ โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ๊ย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 ไม่ได้เออ ไม่ได้เลยอะทุกครั้งแม่จะทำให้กินนะแต่คือวันนี้แม่ไม่ทำให้ค่ะแม่บอกว่าต้องทำเองค่ะโตแล้วต้องทำเองแต่ว่าดูสภาพแล้วฉันจะได้กินไหม เดี๋ยวเรามีตัวช่วยนะคะทุกคน นี่คือสากอะไรกันนะทุกคนโอ้โห นี่ค่ะความฉลาดอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นโอ้มันเบี้ยวมันเบี้ยวค่ะ อืม มันไม่ตรง เป็นคนที่ไม่ตรง ที่จริงอ่ะเราต้องทำอย่างนี้ไหมทุกคน อย่างนี้ แล้วมันก็อย่างนี้ออกมา จะได้ไหม โอ้โห โอ้โห challenge ตัวเองมาก ว้าว ฉากของเรา เละหมดไปหมดแล้วค่ะจะได้กินไหม ขอร้องนะคะไทยที่ไรจะให้เราผ่ามะพร้าวให้กินก็คือไปซื้อกินเองค่ะ ไปซื้อตรงที่เขาแบบ ทำให้กินเลยค่ะ เออโอ๊ย จะไปยาเด้อ ไม่ใช่เราไม่เลยเด้อ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ สุดท้ายก็ได้อยู่แล้วครับทุกคน ดีแกะออกมาแล้วเออนี่โอ้โหข้างในคือ เละตุ้มเป๊ะไม่ไหว ได้อะไรมาแล้วนะคะโหอันเมื่อกี้ก็คือ สุดยอด กว่าจะได้กินคือมันไม่ได้ง่ายเลยนะกว่าจะได้กินมันไม่น่าง่ายเลยนะทุกคน เข้าใจเลยคนที่เขาเอ่อ ทำน้ำมะพร้าวขายอ่ะกว่าจะได้กินอ๋อ อืม หวานอร่อยมากทุกคน แต่ถ้าได้กินอ่ะ ดู ทำท่า สวัสดีค่ะนี่คือเราเองนะคะ กว่าจะได้กินนี่ สุดยอด ครึ่งหนึ่งเราเอาไว้นะแช่ตู้เย็นไว้แล้ว ให้มันเย็นแล้วถึงจะได้กินเราจึงจะกินอีกรอบ อือหือ หวานอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเชื่อไหมว่า หมาของเราอ่ะ กินมะพร้าวเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู กินมะพร้าวไหมแม่กินมะพร้าวก่อนไหม กินสิครับมาเลยเนี่ย อะไรมากเลยอ่ะ โอ้โหไม่อยากขยับขยันเลยโอ้โหหอมหวานมากเลยเลยเลย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ แหน่เด้อพี่น้อง
Thank you for watching.